การชำระเงินไม่ผ่านทำให้บัญชีโฆษณาโดนปิดแก้ไขยังไงได้บ้าง สำหรับใครนะคะที่รันโฆษณา Facebook ไปแล้ว แล้วบัญชีของเราเนี่ยขึ้นว่าบัญชีของคุณถูกปิดเนื่องจากปัญหาในการชำระเงินนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปที่แอปตัวจัดการโฆษณาค่ะ แล้วกดปุ่มตั้งค่านะคะ Android อาจจะอยู่มุมขวาบนนะหรืออยู่มุมขวาล่างนะคะ ลองกดเข้าไปนะคะ แล้วกดเลือกการเรียกเก็บเงินนะคะ เราสามารถที่จะใช้บัตรเดิมนะคะ แล้วก็ไปกดชำระใหม่ก็ได้นะคะ หลังจากเราเคลียร์ปัญหาของบัตรนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องวงเงิน ปัญหาในการตัดบัตรที่เป็นบัตรเงินสดแล้ววงเงินไม่ครบนะคะ เมื่อเราแก้ไขบัตรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปกดชำระใหม่ได้ หรือถ้าใครใช้บัตรเดิมไม่สามารถกดชำระได้เนี่ยให้เราเพิ่มบัตรใหม่ชั่วคราวเนี่ยเข้าไปนะคะ คือเพิ่มวิธีการชำระเงินให้ตัดด้วยบัตรใหม่ และถ้าใครมียอดเงินเป็นจุดทศนิยมนะคะ ให้ลบจุดทศนิยมนั้นออกหรือปัดเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ แล้วค่อยจ่ายเงินจะทำให้ Facebook เนี่ยตัดเงินเราได้ค่ะ และถ้าใครนะคะตัดจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถที่จะกลับมาใช้บัตรเดิมได้ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องการจ่ายเงินก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ